โอเค สวัสดีครับ ก็ 7.36c ทำ tier list มาให้แล้วเรียบร้อย ก็เดี๋ยวมีตัวอะไรบ้างอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลย แต่ก่อนหนึ่งขอบคุณสปอนเซอร์ครับ
The Hunt Shop บริการเติมเกมมือถือ เติมได้ทุกเกม พร้อมโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษ skin ใหม่ แพ็คใหม่ เกมใหม่ One Stop Service มีแอดมินคอยให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Line @TheHuntShop อย่าลืมมาใช้บริการนะครับ
ก็ก่อนอื่นเลยก็คือไอตัวข้างหน้าของ tier list ก็คือตัวที่เพิ่มเข้ามาใหม่ นะครับ ตัวที่อยู่ข้างหลังก็คือตัวที่เคยอยู่ใน list ที่แล้ว ซึ่งจะมีหลายตัวอย่าง carry ก็มี Brood Ursa ประมาณนี้ แล้วก็ CK Weaver Lifestealer จะอยู่ในคลิปเก่าที่เคยพูดไปแล้วก็จะพูดถึงอัปเดตตัวใหม่ๆซะส่วนใหญ่ ก็มี Broodmother Ursa Monkey Puck Dawnbreaker Beastmaster Bounty Rubick แล้วก็ Disruptor นะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ มาที่ Broodmother นะครับ ตอนนี้เป็น carry ที่ฮิตมาก นะในเรียกว่าโซน EU เพราะว่าเป็นตัวที่ สามารถคุมเลนได้ดี แล้วก็ เอาง่ายคือถ้าเกิด เลเวลถึงเลเวล3เลเวล4แล้วคือไม่ค่อยโดนกดเนี่ยคือสามารถ stomp lane ได้ง่ายๆ แล้วก็คุมเลนไปได้เลยนะ ปกติตัวเลน carry เนี่ยจะต้องแบบ ทิ้งเลนไปฟาร์มป่าส่วนใหญ่ แต่ว่าตัว Brood เนี่ยถ้าเกิดมันเลเวล6เลนมันเก่งมาก นะครับแล้วคือเดี๋ยวนี้late game เก่งกว่าเดิมด้วยก็เลย เรียกว่าเป็นหนึ่งในตัว meta ตอนนี้ไป ก็สำหรับตัว facet จะเลือกอันซ้ายซะส่วนใหญ่นะครับ ก็คือถ้าเกิด มีฝั่งตรงข้ามที่อยู่ในใยจะลด regen แต่ว่าถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามไม่มีตัว heal อะไรเลย แบบไม่มีตัวออกดูดเลือดหรืออะไรเลย ก็สามารถเลือกอันขวาได้ จะทำให้ skill หนึ่งเราเนี่ยติดกับลูกเรานะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่จะเลือกซ้ายกันมากกว่าก็แล้วแต่เกม ส่วนไอเทมตัว Brood ส่วนใหญ่เนี่ยจะออกเรียกว่าตัว Bracer ไม่ก็ Blade Band นะครับ1ชิ้นพร้อมกับ Power Treads แล้วก็ Soul Ring และไอเทมชิ้นแรกเนี่ยก็คือจะขึ้นอยู่กับเกมนะ ว่าจะเอาเป็นอะไรคือ ที่ basic ที่สุดก็คือมี Orchid ที่ออกได้เกือบทุกเกม แล้วก็มี Echo Saber ถ้าเกิดอยากเล่นสไตล์ carry มากกว่า คือตัว Echo เนี่ยดีเพราะว่าช่วงกลางเกมถ้าเกิดเราเริ่มมีไอเทมแล้วเรามี crit ใหญ่เนี่ย ตัว Echo Saber มันจะแรงมากนะครับ และอย่างตัว Brood เนี่ยเป็น Universal เพราะฉะนั้นคือมันใช้ ตัว Echo Saber คุ้ม มันใช้ stat คุ้มมากนะ ก็เลือกเอาว่าชิ้นแรกจะเอาอะไร ถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามมีตัวที่เราออก Orchid แล้วคุ้ม ก็สามารถออกมาได้ หรือถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามเขามีตัวจับเยอะ เราก็ออก Manta ได้ แต่ส่วนใหญ่ Manta จะออกเป็นชิ้น2สมมติกว่าเราจะออกไอเทมมาฆ่าก่อนนะครับชิ้นแรก ถ้าเกิดเรารวยมากต้นเกมก็ออก Echo ได้เลย แล้วก็ไปขึ้นอย่างอื่นได้ อาจจะ rush BKB ก็ได้นะ ถ้าจะแบบเอาแบบอธิบายแบบลงลึกเลยนะ คือถ้าเล่น Orchid อะส่วนใหญ่มันจะมาคู่กับ ตัว Manta นะครับ แล้วก็จะไปพวก Black King Bar ทีหลัง แต่ถ้าเกิดเราเล่น เราเล่นตัว Echo Saber เนี่ยมันจะเป็นEcho Saber BKB แล้วเราไป Harpoon แล้วเราก็ ออกของ damage อันนี้คือเรียกว่า build ของ Nightfall Nightfall เล่นเขาจะออกของประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดเป็น build ของ ไดรัชโยเนี่ยจะออก Orchid เกือบทุกเกม เพราะฉะนั้นก็เอาไปปรับได้ตามสไตล์ตัวเอง นะครับ มันไม่ได้เจาะจงที่อะไรเป็นพิเศษ แต่ถ้าส่วนตัวแล้วผมชอบเป็น build Orchid มากกว่า เพราะว่าหลากหลายกว่า แล้วก็ใช้ mana เล่นง่ายนะครับ ก็เป็น ประมาณนี้ออก Orchid Manta แล้วถ้าเกิดเกมนำก็อย่าลืมว่า Bloodthorn เป็นไอเทมที่ดีมาก ชิ้นหนึ่ง แล้วก็พอเริ่มเข้า late game แล้วเนี่ยเราจะเริ่มคิดถึงพวกไอเทมชิ้นใหญ่ๆแล้วก็ Butterfly เป็นไอเทมที่ดีมากสำหรับ Brood ตอนนี้ถ้าเกิดเราเจอตัวตีเยอะๆนะครับ ถ้าเกิด ไม่ก็ออกเป็นพวก Skadi อะไรก็ได้เคาน์เตอร์พวกตีไกล หรือว่าจะเป็นคอนตันใหญ่ ก็ได้ นะครับ แล้วก็มีเท่านี้ การอัพ skill เราจะอัพ2เวลแรก 2 3 1 แล้วก็ 2 ให้เต็มนะครับ นี่ประมาณนี้ นี่คือวิธีการอัพ skill คือตัว skill 3เนี่ย ตอนนี้มันดีกว่าเมื่อก่อน เพราะว่าคือเราตีตัวไหนแล้วเนี่ยมันจะติด debuff นะครับ ที่ทำให้ลูกแมงมุมเนี่ยโดนตีแรงขึ้น เมื่อก่อนมันเป็น skill กดใช้ อันนี้คือเราสามารถตีตัวไหนก็ได้ คือเหมือนแบบ ถ้าเกิดเราได้ตีตัวไหนก็ตามเนี่ยแล้วเราเอาลูกไปไล่ตีต่อเนี่ยมันจะ active เกือบตลอด มันจะดีกว่าเมื่อก่อนที่โฟกัสแค่ตัวเดียว คือตอนนี้มันเป็น carry ที่เรียกว่าสู้ได้หลายตัวได้ดีมากนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเลนเราสู้ยาก เราสามารถอัพ skill 1ไว้2เลเวลได้นะครับ ถ้าเกิดเราอัพ skill 1 2เลเวลคือมันจะดูดเลือดเยอะกว่าเดิมแล้วก็อยู่นานกว่าเดิม ถ้าเกิดโดนกดหนัก แล้วก็ไอตัว Spin Web เอาไม่อยู่อัพ1 2เวลได้ แต่ว่าสุดท้ายก็ต้องกลับมาอัพ skill 3ให้เต็มอยู่ดีนะ แล้วก็อย่าลืมว่าตัว ulti เนี่ยมัน slow ตัว ulti มัน slow นะครับ จังหวะไล่ฆ่าอะไรก็ใช้ได้ ส่วน talent เนี่ย ไม่ต้องรีบอัพมาก ส่วนใหญ่เขาจะอัพตอนด้วย15 เลยนะครับ ก็คืออัพไอ้ Spin Web Charge Restore Time แล้วก็ตอนไหนก็ตามที่รู้สึกว่าใยเราไม่พอเราก็อัพบวก3 Spin Web Simultaneous Web แต่ว่าไม่ต้องรีบอัพนะ ไม่ต้องรีบอัพ เอาไว้เราคุมแบบได้เยอะค่อยอัพ อัพตอนเวล12 13 14 ก็ได้ครับ ก็อัพอันนี้อัพอันนี้แล้วก็talent อีก อันหนึงก็เป็น35 attack speed แล้วก็ลบ 0.3 BAT ก็เท่านี้ ก็ลองไปเล่นกันดู อาจจะต้องใช้เวลาฝึกนิดหน่อยนะครับ ส่วนเรื่อง control เนี่ยก็ ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นสำหรับไอ้วิธี control ลูกแมงมุมก็อย่าลืมตั้ง hotkey แล้วก็อย่าลืมว่า Soul Ring เนี่ยออกมาเนี่ยกดใช้เกือบตลอดนะครับ เพราะว่า Brood เป็นตัวที่ใช้ mana เยอะมาก ก็มีบางทีเนี่ยที่เราใช้ skill เรียกว่าเราใช้ skill ไปแล้วปุ๊บ เราใช้ skill ไปแล้วนะ อันนี้รอ cooldown ใช่ไหมคือ cooldown เราไม่ต้องเสร็จเราถึงกด Soul Ring ครับเรากด Soul Ring รอได้ครับเพราะว่า มันมีระยะเวลา10วิเรากด Soul Ring รอแล้วเราก็ ulti เพื่อที่จะ save mana ได้ นะครับ ก็หลักๆก็ประมาณนี้ อันนี้แค่ตัวเดียวเนี่ยตัวต่อไปคือ Ursa นะครับก็ส่วนใหญ่จะเลือก facet ขวากันก็คือ debuff นานขึ้น 20% slow นานขึ้นถ้า3นานขึ้นจะเล่นง่ายกว่าอันซ้ายอันซ้ายคือใช้ ulti ถ้าเกิดเราเลือกสายอมตะเนี่ยเลือกอันซ้ายก็ไม่แย่แต่ว่าก็แล้วแต่เกมแต่ส่วนใหญ่เขาจะเลือกขวากัน ถ้าแบบไม่ต้องคิดอะไรมาก แล้วก็ item ส่วนใหญ่ Ursa เนี่ยจะออก เห็น Wood Fury เกือบทุกตายกเว้นเกมที่เรามั่นใจจริงๆว่าเราจะถล่มเลนเราก็จะออกตัว Deep Blade เอามาไล่ฆ่าในเลนได้ถ้าเกิดเลนเราชนะยับเลยนะแต่ว่า build ที่ดีที่สุดก็คือ Fury นะครับแล้วก็ไป Blink แล้วก็ที่เหลือก็ตามเกมไอ้ที่ตามเกมเนี่ยมันจะเริ่มยากแล้วเพราะว่าจะมี Constant Black King Bar ออก Black King Bar ก่อนนะถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามไม่มีตัวใบ แล้วก็มีตัวจับมานานก็สามารถออก Aghanim ได้แต่ว่า Aghanim เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะไปเล่น build ไอ้นี่กันแทน build OC นะครับ OC Cyclone แทน ซึ่ง build เนี้ยมันจะ skill ได้รัวมาก นะครับก็คือเขาเรียกว่าไอสายอมตะกัน แล้วก็เลือก Up Talent Earth Shock Apply 2 Fury Swipe แล้วก็ Earth Shock Radius แล้วก็ Earth Shock 2 Charge นะครับแล้วก็มีชาร์จ เวลาเรากิ้งเนี่ยเราจะติด Enrage นะครับเวลากิ้งเราติด Enrage คือถ้าเลเวล15ต้องดูดีๆว่าเราจะเอาอันไหนแต่ว่าส่วนใหญ่คือ status resist มัน 50% มันก็เยอะอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นบวก20บางทีก็ไม่ได้อะไรมากถ้าเกิดอยากได้ damage เอาอันขวาดีกว่าเพราะยิ่งโดดก็ยิ่งได้ stack นะครับแต่ก็หลักๆก็ไม่อะไรมากก็ Blink Fury BKB Constant ถ้าเกิดเจอตัวออก Butterfly ก็ออกตัว MKB นะครับหลักๆก็เท่านี้แล้วกิน Aghanim ก็เวลาเล่น Ursa ปัญหาส่วนใหญ่ก็คือเรื่องเลนเพราะว่าถ้าเกิดเข้าเลนไปเนี่ย ควรจะซื้อยาเลือดเผื่อไว้เพราะว่า Ursa เป็นตัวที่เลนเอาจริงไม่ได้เก่งขนาดนั้นถ้าไม่เจอแบบ matchup บางอันนะครับแล้วก็เป็นตัวที่ต้องพยายามเอา roll บ่อยเพราะฉะนั้นอย่าลืมว่าก่อนเข้า roll เนี่ยถ้าเรากดท่า2เนี่ย กดท่า2ให้เวลามันเกือบหมดนะครับก็เหลือประมาณ 2-3 วิแล้วเราค่อยตี roll ให้ครบ1ชุดแล้วค่อยกดท่า2ใหม่อันนี้คือหลายคนไม่รู้ก็เลยมาบอกไว้ก่อน แล้วก็ ส่วน talent ก็ อย่างที่บอกอัพ พวกนี้ให้หมดส่วนใหญ่แล้วก็เลเวล10เลเวล10ข้ามไปก็ได้นะเราพยายามอัพ skill ให้หมดก่อนก็ได้ถ้าเกิด mana ไม่พอก็ อัพซ้ายแต่ส่วนใหญ่เราจะอัพซ้ายตอนที่เราไม่ออก Fury ซึ่งเราออก Fury เกือบทุกเกมไปแล้วก็เลยไม่ได้อะไรมาก นะครับ หลักๆก็จะประมาณนี้ ก็ตัวใหม่คือ Monkey King กลางนะครับ Monkey King กลางต้องบอกก่อนว่าเป็นตัวที่ถ้าคุณไม่ช่ำอย่าเล่นเพราะว่าเป็นตัวที่ timing ตกเร็วมาก นะครับแต่ว่าคือเดี๋ยวนี้มันเก่งขึ้นเยอะแล้วเพราะว่าไอตัว facet เนี่ยตัว facet ของมันเนี่ย คือมันโกงมากนะครับมันทำให้ ลิงเนี่ยคือ mobility สูงมากตอนนี้คือแป๊บเดียวเนี่ยมันไป gank lane ข้างแบบยับเลยนะครับ แล้วก็เป็นตัวที่ snowball หนักมาก เราเจอ matchup ดีๆ หรือเรารู้ว่าเลนเราจะโอเคไม่แพ้เยอะเนี่ย ก็คือเราจะออกเป็น2 Blade Band นะครับ เป็น2 Blade Band แล้วก็จะเป็น Power Treads Power Treads แล้วก็เก็บเนี่ย มีแค่นี้เลยนะครับ แค่เนี้ย ส่วนใหญ่ก็คือ แค่นี้ก็คือถล่มแล้ว เพราะว่าตัวมันเรียกว่าต้นเกมเนี่ยโหดมาก แล้วก็อย่าลืมว่าเวลากระโดดเนี่ย ถ้าเกิดเลือดเราเยอะกว่า 90%เนี่ย มันจะทำให้ไอ ตัว Facet เราทำงานนะครับ แล้วคือท่า2เรา cooldown แป๊บเดียว เพราะฉะนั้นก็ใช้ให้คุ้ม ใช้ให้คุ้ม ก็ที่บอกว่าอย่าเลือกตอนเจอ matchup ไม่ดีก็คือ matchup หลักๆที่ไม่ชอบก็คือเหมือนมี Windranger Leshrac แล้วก็ Puck คือตัว Windranger เนี่ยเราแพ้แล้วเพราะ skill 3เราเรียกว่าเราเจอ skill 3เวลาเราตีไม่โดน นะครับ แล้วก็ Puck เราใครยากต้อง matchup ฝีมือแบบใช้ฝีมือเยอะมากถึงจะนำ Puck ได้ นะครับ เพราะว่าตัวมันหลบง่าย ตัวมันหลบง่าย แล้วก็ Leshrac เนี่ย คือ Leshrac เนี่ยถ้าเกิดแบบเราเจอคนเล่น Leshrac ไม่เก่งเนี่ยมันจะเล่นง่ายมาก แต่ถ้าเกิดเราเจอคนเล่น Leshrac เก่งๆเนี่ย คือเราจะสู้เขายากนะครับ แล้วเราจะแบบโดน out trade เรื่อยๆ แล้วเลือดเราจะน้อย เพราะฉะนั้นก็ต้องดูดีๆ ว่าเราจะเล่น Monkey King ตอนไหนดีถึงจะคุ้มที่สุด แต่ว่าส่วนใหญ่ Monkey King จะตบตัวอื่นเกือบหมดเลย ไม่ว่าจะทั้ง Ember Primal หรือว่าพวก mid lane patch นี้นะครับ สู้ได้หมด ยกเว้นบางตัวเท่านั้น เพราะฉะนั้นก็ดูดีๆก่อนเล่น แล้วก็ตัวต่อไปนะครับ ตัวต่อไปก็คือ Puck Puck นี่คือน่าจะเป็นฮีโร่ที่ เหมือนเดิมเกือบตลอดก็ไม่น่ามีอะไรให้แนะนำมาก ก็แค่เล่น Facet ไอตัว Jostling Rift นะครับ คือเป็น skill ที่ดีมากเพราะว่าทั้ง ดึงเข้าหรือผลักออกก็ได้ก็แค่ต้องฝึกใช้ให้ชิน นั่นเอง แล้วก็ออกPower Treads Witchblade แล้วก็เดินเกม gank แค่นั้น แล้วก็ offlane มี 2 ตัวใหม่ก็คือ Dawnbreaker กับ Beastmaster นะครับ ตัวอื่นก็เหมือนเดิม นะเซนิมา Underlord Beastmaster Windrun อะไรยังเล่นได้หมด แต่ว่า Dawnbreaker ตอนนี้เริ่มกำลังมาแรง เริ่มกำลังมาแรงนะครับ เพราะว่า patch นี้เหมือนเริ่มซ้อนเยอะ แล้วคือตัว Dawnbreaker เนี่ย เคลียร์ creep ง่าย แล้วก็ยืนเลนแข็ง เพราะฉะนั้นเราสามารถส่ง sup 4ไปทำเลนที่อื่นได้ แล้วก็เอาง่ายคือเล่นวิธีเล่นน่ะเหมือนเดิมเลยนะครับ แล้วก็เป็นตัวที่ อาจจะออก2 Bracer ไม่คุ้ม อาจจะออก1 Bracer แล้วไปขึ้นSoul Ring Phase Boots อาจจะคุ้ม กว่า
I never used to need explanation.
คือ ถ้าเกิดเกมไหนสู้เยอะก็2 Bracer ก็ได้ แต่ว่า
Who are you again?
บอกกันว่า2 Bracer ไม่ได้คุ้ม สุดทุกเกมนะครับเพราะว่าเป็นตัวที่ใช้
I'm ready for anything.
item slot เยอะ ไอเทมชิ้นแรกที่เราออกมี ตัว Mage Slayer นะครับ เป็น Mage Slayer ที่ดูดีมาก แต่ถ้าเกิดบางเกมเราสามารถออก Orchid ได้ แต่ว่า Orchid ก็ไม่ได้คุ้มขนาดนั้น คุ้มแค่บางเกม แต่บางเกมก็คือดีมากถ้าเกิด support เราไม่ได้มีใบให้นะครับ คือตัว Mage Slayer เนี่ย ถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามมีตัวเวทแบบ mid lane ที่เวทหนักๆก็ออกเลย เพราะว่ายังไง
With inner light
ยังไงก็ใช้คุ้ม แต่ว่าถ้าเกิดไม่มีเราก็สามารถเล่นเป็น build เดิมๆได้ ซึ่งก็เป็น Blade Mail ถึงจะโดน nerf มาก็ยังเล่นได้อยู่นะครับ หรือว่าถ้าเกิด ทีมขาด carry เราก็สามารถออกตัว
The sky looks behind us.
Deso ก็ได้ ไม่งั้นเราจะไปที่ตัวEcho Sabre แทนจะคุ้มกว่านะครับ แล้วก็ที่เหลือก็แล้วแต่เกม แต่ว่าออกตัว มันออก item ได้
To earn my place anew.
เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็น Echo AC Aghanim คือ
With lightning
เลือกสายดีๆสำหรับไอ้ Dawnbreaker เพราะว่าออก item ยากอยู่พอสมควร ส่วนการอัพ skill นะครับ ถ้าเกิดเรามีเพื่อนที่ disable ได้ แล้วเริ่มมาเราอัพ1ก่อน แล้วก็ combo กันได้ แต่ถ้าเกิดเราต้องเอา creep ที่ไกลเองเราจะอัพเป็น นี่นะครับ 2 1 2 3 แล้วก็ นี่ ประมาณนี้เราอัพ2ให้เต็มก่อน เพราะว่าเป็น skill ที่ damage เยอะสุดแล้ว แล้วก็ เคลียร์ creep ง่าย
Darkness flees before me.
นะครับ ก็ประมาณนี้ แล้วก็มีอีกเรื่องนึงก็คือ ตัว Aghanim เนี่ย
I'll move the ground.
ดีอยู่นะ ถ้าเกิดเราเจอตัวตีเยอะๆฝั่งตรง
I'm strange and high quality for this realm.
ข้ามนะครับ เราใช้ Aghanim save เพื่อนได้ดีมากเลย แล้วก็ สามารถออกชีว่าได้เหมือนกันตัว Dawnbreaker บางทีเราไม่จำเป็นต้องทำ damage นะ ถ้าเกิดทีมเราเวทเยอะ
Shiva's guard.
เราใช้ชีว่าคุ้มนะครับ เพราะว่าเพื่อนเราจะทำ damage เวทได้แรงขึ้น แล้วก็ เอาง่ายคือทุกอย่างดีมากเลยสำหรับตัวชีว่ากับตัว Dawn เพราะว่าส่วนผสมมันเนี่ยมันคือ Veil ซึ่ง Dawnbreaker ออก Veil แล้วก็ไม่ได้รู้สึกเสียหายเลยนะ ได้ stat ได้ armor ได้เกาะได้ทุกอย่างเลย ก็ใช้กับเพื่อนคุ้มมาก ลองไปเล่นกันดู ส่วน Facet เลือกเป็นตัว Solar Charge นะครับ
Let's change the horizon.
โอเค เป็นตัวต่อไป ก็คือ Beastmaster Beastmaster เลือก Beast Mode นะครับ ก็คือจะทำให้ skill เรากดใช้ได้ จะทำให้ลูกเราตีเร็วขึ้น ก็วิธีเล่นหลักๆ ก็คือ boost mana แล้วก็ Aghanim แล้วก็ออก item อะไรก็ได้ให้ตัวเองไม่ตายนะครับ patch นี้ซึ่งก็คือBlack King Bar Black King Bar Shiva Blink นี่พวกนี้ ถ้าเกิดเรามี Aghanim Blink Black King Bar เนี่ยคือตัวเราจะโหดละ แล้วก็ blink ไปกลางวง แล้วก็ulti ต้มกด Black King Bar เรียกลูกนะครับ แล้วก็ตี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 แค่นั้นอะ วิธีเล่นคือง่ายมากแต่ว่า ก่อนจะไปถึง Aghanim ให้ได้เนี่ย คือมันจะมีบางเกมที่เราแพ้เลนหนัก เราต้องเอา ตัวลูกของเราเนี่ย เอาไป stack creep Ancient นะครับ แล้วเราก็ฟาร์ม Ancient เอา ก็การอัพ skill นะครับ ส่วนใหญ่จะอัพ อาจจะอัพ2หรือ1เวลแรกก็ได้แล้วแต่matchup แต่ว่าถ้าปกติก็คือ2 1 2นี่ประมาณนี้ อัพขวานให้เต็ม damage แรงสุด แล้วก็เป็น skill หลักของเราที่เอาไปใช้ฟาร์มนะครับ combo กับ boost mana ที่มันเก่งก็เพราะว่ามันใช้ boost mana เนี่ยแหละ มันเล่นกับเพื่อนร่วมเลนที่ใช้ mana เยอะได้หลายตัว ก็ถ้าเกิดยืนเลนกับตัวตีไกลก็จะดีมาก ระวังแค่เรื่องเลนพอ Beastmaster เพราะว่าถ้าเกิดเลเวล6ได้ โดยที่ไม่แพ้เลนเยอะก็สบายแล้ว แต่ว่ามันจะมีบางเกมที่เราโดนหนักๆหน่อยก็ต้องระวังนิดนึง ก็ส่วนtalent นะครับ ก็อัพซ้าย แล้วก็ไออันเนี้ยเราสามารถอัพวิ่งเร็วได้นะ เราสามารถอัพวิ่งเร็วได้ ถือว่าไม่แย่นะครับ ถือว่าไม่แย่บางเกม แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะอัพซ้ายซ้าย แล้วก็ซ้าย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  แต่ว่ามันจะมีบางเกมที่เราอัพขวาได้เหมือนกัน อย่างเกมที่เราเจอตัวเวทเยอะๆเราก็อัพขวาได้ คือเรียกว่า talent ค่อนข้างตามเกมอยู่พอสมควรต้องดูดีว่าเราต้องการ
Got a feeling things are gonna pick up real soon.
แบบ damage หรือว่าเลือด แบบบางทีบางเกมเนี่ยเราตัวลูกเรามันไม่ค่อยได้ตีต้องการ damage เยอะอะไรขนาดนั้นก็ ไม่ได้อยากอัพ damage นะครับ แต่ว่าตัว move speed บางทีเนี่ยสำคัญมากเพราะว่าบางทีตัวลูกเรามันวิ่งช้า แล้วก็เหมือนเราเพิ่มไอ้ move speed ให้ตัวเราเองด้วย ก็สำคัญอยู่พอสมควร ที่เพิ่มมานี้มี Bounty กับ Rubick นะครับ Bounty ตอนนี้คือ ฮิตมากเป็นหนึ่งในตัวที่win rate เยอะมากนะครับ ตอนนี้เล่นง่าย ก็ตัว Faceless จะเลือกเป็นอันซ้ายมากกว่านะครับ คือต้องบอกก่อนว่าช่วงนี้รู้สึกว่า skill 2เนี่ยไม่ค่อยได้ใช้เยอะขนาดนั้น เวลา Bounty เล่นเนี่ยบางเกมเราจะอัพ3 1 1 2 แทนซะด้วยซ้ำนะ
Your mid tower needs a little help.
ครับ ตอนนี้คือ skill 1เนี่ยใช้คุ้มมาก เพราะ damage แรงแล้วก็cooldown น้อย แล้วก็เราสามารถเดินเกมได้เยอะ
Five enemies,
ส่วน item เนี่ยจะออกเป็นบูทเขียวหรือไม่ก็
bounties. Your mid tower ain't doing too well.
Phase Boots แล้วแต่เกมนะครับ ถ้าเกิดเราได้ตีเยอะได้ทำอะไรเยอะอัพจินาดามาเยอะบางทีPhase Boots จะให้คุ้มกว่า แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยบูทเขียวจะเป็น item ที่ดีมาก เพราะว่า item ที่เหมาะกับตัวมันมากเนี่ยก็คือ drum นะครับ เราเอาบูทเขียวกับ drum เราสามารถไปเป็น บูทกองใหญ่
My blades grow thirsty.
ได้ แล้วก็ item อื่นๆเนี่ยคือเราออกอะไรก็ได้ที่ทำให้เรา ไม่ตายนะครับ เพราะฉะนั้น item ที่ออกได้มันมีเยอะมาก แบบเยอะมากๆ Bounty เป็นบอกเลยว่าเป็นตัว ที่
I follow the trail.
ดูเล่นง่ายนะ อาจจะออก Urn แล้วไป Urn ใหญ่ อะไรพวกนี้ก็ได้ แต่ว่าบางเกมถ้าเกิดไม่รวยออกแค่ Urn ก็พอแล้วนะครับ แล้วอาจจะเป็น Urn เป็น Cyclone หรือว่าจะ Force Staff Lotus ได้หมดเลยนะ คือออก item ได้ เยอะมากบางเกมออก Orchid เลยบางเกมออก Orchid เลย รวยมากออก Orchid คือฝั่งตรงข้ามเกมเสียเลยนะครับ ถ้าเกิดเราออก Orchid ไวเพราะว่าตัวมันรวยมากด้วยพลัง track ของมันนั่นเอง แล้วก็ไอตัว talent เนี่ย ตัว talent เนี่ยก็อย่างที่บอกเดี๋ยวนี้อัพ shuriken กันเยอะก็อัพเวล10อัพขวากันบ่อย นะครับ แล้วก็ไอตอนกด Wind Walk อยู่ damage โดนเบาลงอันนี้ก็ดีเหมือนกัน แล้วก็ track ใช้ vision ก็ดีนะครับ หลักๆก็ประมาณนี้ บอกกันเลยว่า ต้องลองเล่นกันดู ต้องลองเล่นกันดู เป็นตัวที่พลิกแพลงสถานการณ์ได้เยอะ แต่ว่าเป็นตัวที่ ต้องใช้ sentry ในเลนให้คุ้มๆไม่ใช่แบบ ปักไปมั่วๆ เพราะว่าเราเป็น sup สี่เราอยากเดินเกม gank มากกว่า เรายัด sentry สู้มันไม่ค่อยคุ้ม เพราะฉะนั้นเราต้องหาจังหวะใช้ sentry ดีๆ แล้วก็ตีไก่บ่อยๆนะครับ ตีไก่บ่อยๆตายยากจะมีประโยชน์มาก ต้องพยายามปล่อยให้offlane ได้เลเวลเยอะ แล้วก็ Rubick Rubick เป็นตัวที่กลับมาอีกแล้วนะครับใน patch นี้ ก็ส่วนใหญ่จะเลือก facet ขวายกเว้นเรามั่นใจว่าเราจะอยากได้ skill ใด skill หนึ่งจริง ๆ เราก็จะเลือกอันซ้ายนะครับ ถ้าเกิดมี skill มา skill ที่เราเลือกมาเราใช้ยาวแล้วมันลด mana ได้เยอะก็จะเลือกอันซ้าย แต่ว่าเอาจริงไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ นะ อันนี้ยกเว้นเรา copy แบบ ulti Leshrac มาใช้ มันใช้ mana น้อยลง พวกนี้ส่วนใหญ่จะเป็นขวามากกว่า ก็วิธีเล่น Rubick ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้ว ก็ออก boots mana Blink Force Staff Aether Lens อะไรก็ได้แล้วแต่ มันเล่นเหมือนเดิมเลย เล่นเหมือนเดิมเลยนะครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงพิเศษ แล้วก็ support 5 คือตัว Disruptor นะครับหนึ่งในตัวโปรดผมเอง ก็เลือกเป็น facet ซ้ายนะครับ ส่วนใหญ่ถ้าเกิดแบบมีบางเกมเราใช้กำแพงคุ้มก็เลือกกำแพงแต่ว่าจะมีน้อยเกม วิธีเล่นก็ง่ายๆครับ ออก boots mana ให้ได้เร็วที่สุด ส่วนใหญ่เพราะว่าเป็นตัวที่ใช้ mana ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ตัว skill เนี่ย บางทีเราอาจจะอัพ skill 1ไว้2เลเวลได้นะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่เราจะอัพเป็นอย่างนี้ นี่ Glimpse ควรจะเต็มนะครับ Glimpse เป็น skill ที่ต้องอัพเต็มไม่ใช่ skill 1คือ skill 1เนี่ยมันถามว่ามันดีไหมมันก็ดี แต่ว่าอย่างมากคืออัพไป2เวลเพราะว่าหลักที่เราจะทำตอนช่วงหลังจบเลนไปเนี่ยคือเราจะ Glimpse ตัวที่หลุดไปนะครับ เอากลับมาฆ่าได้ นั่นคือสิ่งที่ทำให้ Disruptor เป็นตัวที่เก่งที่สุด แต่ว่าต้องเล่นกับ vision เยอะ ถ้าเกิดมีตัวที่เปิด vision ให้เราได้ Disruptor จะเป็นตัวที่โกงมาก แล้วก็ 20 นาทีเป็นไปได้เอาให้เพื่อนเอา Tormentor เพื่อเอา shard นะครับ เพราะว่ามันเพิ่ม cast range skill 1เยอะมาก แล้วก็มันช็อตแบบนานกว่าเดิมอ่ะ คือเอาง่ายคือเรา Glimpse ง่ายกว่าเดิมเยอะ เป็นตัวที่ต้องการ shard มากๆนะครับ เพราะถ้าเกิดเราเอาเงินไปซื้อ shard เองเนี่ย เราจะไม่มี item สำคัญพวกAghanim หรือว่า item ชิ้นอื่นๆ แล้วก็ item ที่อยากได้สุดก็คือก้อนเงิน เพื่อที่จะออก Aghanim มาในช่วง late game ทำให้เขา BKB ไม่ได้นะครับ แต่ว่าอย่างอื่นก็แล้วแต่เกม ก็ออกได้หมดเลย ก็เป็น Force Staff Glimmer เล่นแบบกันตายปกติหรือ Ghost ก็ได้ พยายามอย่าตายพอแค่นั้นตัวเราก็มีประโยชน์แล้ว เพราะว่าพอเราเอา skill โกงเต็มเนี่ย คือตัวเรามันจะแบบเล่นง่ายมากนะครับ มันจะเล่นง่ายมาก แล้วก็อัพ talent ดีๆอัพ talent ดีๆ ก็อัพเป็นตัวขวา ขวาซ้าย ขวา แล้วก็อันสุดท้ายก็แล้วแต่ อันไหนก็ได้แต่ว่า Glimpse cooldown ก็ดี ก็เท่านี้ ก็หมดแล้วสำหรับแผ่นนี้ แต่ว่ามีตัวท้ายนะครับ ที่เป็นตัวที่มาแรงอย่างแท้จริงนะครับ ก็คือ Winter Wyvern Winter Wyvern แผ่นนี้สามารถเล่นได้ทั้ง Off Lane Mid Sup 4 Sup 5 ได้ แต่ว่าที่กำลังมาแรงคือเหมือนช่วงนี้เขาลองเอาไปเล่นไอ Off Lane กันมี Winter กับตัว Snapfire Snapfire Off Lane ก็กำลังมาแรงเหมือนกัน แต่ว่าผมไม่ได้ใส่ไว้เพราะว่า win rate ยังดูไม่ค่อยดีขนาดนั้น และยังไม่มีบิวแบบจริงจัง แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็น Power Tread Bracer ส่วน Winter Wyvern ก็ win rate ดี ก็ตัวแบนเช็คก็ยังเป็น Winter Witch Doctor Weaver Butcher อยู่นะครับ Weaver Butcher เล่นได้เหมือนเดิม Witch Doctor อ่อนลงแล้ว จากที่ผมลองเล่นมา แต่ก็อ่อนลงจาก tier S ก็เหลือเหมือน tier A ก็ยังเล่นได้อยู่ดี แค่ไม่โกงแล้วแค่นั้นนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็หมดแค่นี้ ถ้าเกิดมีอะไรสงสัยตรงไหนก็สามารถถามมาได้นะครับ สามารถคอมเมนต์ไว้ในคลิปได้เลย เดี๋ยวมาตอบ โอเค ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ